นีทุกคโอ้นี่สัตว์ของเล่นอีเอรเฟนวูช้างเย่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 ว้าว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 ฮูหูฮูไม่กโอ้โหเฮ้อีกคนน่ะหยาอีกคนน่ะ Hey, dinosaurs! Wow! Oh my God! Okay, let's go! Woo -hoo. Wow! Ooh! Huh? Hey, dragon! Dragon! No! ดักก่อนดักอู้จุดดักว้าว้าวอ้คร่าวร่าโล Boplo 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 He Wow He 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 Wow Kocila Ya yeah. Okay, bye bye